ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ แปลงสับปะรดนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูคนงานนะครับที่สับปะรด อยู่ที่ สามร้อยยอด ตรงนี้เรามาดูพันธุ์สับปะรด MD2 นะครับ นี่ครับเป็นการ ปลูก MD2 นะครับหวานฉ่ำกรอบอร่อย นะ
แม่พรุ่งนี้ไปห่อลูกป่า
ถ่ายวิดีโอเลย
น่าจะให้มาทดลอง วันหนึ่งได้ไหม ช่วงเช้ามาได้ไหม อ่าได้ให้ลบหน่อยเออสักสิบถึง
ยังไม่สุกนะครับ
ประมาณกี่โมงครับสะดวก แปดโมงอ่ะ
ตรงนี้ต้องห่อไว้กันแดด
แปดโมงเนาะเจอที่แปลงนี่เลยเนาะ
นะครับ ห่อไว้กันแดด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแปลงกันกัน
ไปงั้นไปดูแปลงกันพี่
MD2
ร้อยเจ็ดก็
โลหนึ่งนะครับจะถึงผู้บริโภคก็น่าจะอยู่ประมาณโลละ สี่ห้าสิบบาทนะครับ
ไม่น่าเดี๋ยวเดินข้างนอกดีกว่า
นี่ฮะ เริ่มใหญ่แล้ว เป็นพันธุ์กินสดนะครับ MD2
เช้าก็ยังคุยกัน มา ต้นมันแก่เกิน แต่ต้นนี้ถ้าต้นแก่เกินแล้ว
ตรงนี้นะครับต้นพันธุ์จะแพงมากนะครับตกประมาณ เอ่อเกือบยี่สิบบาทนะครับหน่อหนึ่งของ MD2 ตรงนี้จะเป็นสับปะรดกินสด นะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นสับปะรดนะครับ ไร่สับปะรดนะครับที่ นี่นะครับเป็นการปลูกสับปะรดกินสดเดี๋ยวเราไปดูสับปะรดโรงงานนะครับ เป็นแปลงที่เพิ่งหยอดแก๊ส ประมาณเดือนกว่ากำลังอยู่ในช่วงขาคอแดงนะครับดูดอกกำลังออก
เหม็นเหรอ มีกลิ่นหน่อยๆ เหม็น ไม่รู้ว่าเหม็นน้ำยาหรือยังไงแต่ผมว่ามัน
นู่นเลยนะสุดนู่นเลย เป็นแปลงแฟร์เทรด ของ เกษตรกรสามร้อยยอดนะครับประมาณสองร้อยเจ็ดสิบไร่
ไม่รู้ผมก็งงว่าไม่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 ใช่ไม่ไม่ไม่ได้เหม็นไม่ได้เหม็นไม่ได้เหม็น
นะครับวิธีฉีด นะครับวิธีฉีดฮอร์โมนนะครับฉีดปุ๋ยฉีดยา ฉีดฮอร์โมนเกษตรกรใช้ปั๊มลากสาย นะครับ ติดกับเครื่อง นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับเรามาดูสับปะรดนะครับที่หยอดแก๊สแล้วนี่ อันนี้เขาเรียกดอกแดงนะครับช่วงดอกแดง พอหยอดแก๊สเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะเป็นการบังคับให้สับปะรดออกดอก นะครับแล้วก็มันก็จะสร้างจำนวนตาถ้าเกิดว่าจำนวนตาเยอะ สับปะรดมันก็จะยิ่งกับลูกใหญ่นะครับ นี่เห็นไหมมันจะเริ่ม จะเริ่มแทงยอด นะครับชูคอขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ สับปะรดนะครับนี่ก็ยังอยู่ข้างในอยู่ นี่หยอดประมาณสี่สิบวันสี่สิบห้าวัน นี่ชูคอนะครับ แปลงสับปะรด หลักๆนะครับมันจะมีโรคเอ๋อ นะครับมีมดเป็นพาหะ ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ดอกเล็กนะครับ ก็หลังจากนี้ประมาณสัก สี่เดือนนะครับถึงจะได้เก็บเกี่ยว นะครับสับปะรดแปลงนี้ การปลูกสับปะรดนะครับก็จะปลูกกันตั้งแต่ ห้าหกพันหน่อต่อไร่นะครับไปจนถึงหมื่นกว่านะครับ ถ้าเกิดว่ายิ่งดินดีนะครับก็ยิ่งปลูก จำนวนหน่อน้อยนะครับแต่ว่าถ้าดินไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะปลูก จำนวนหน่อเยอะนะครับสำหรับดินที่ สับปะรดชอบก็เป็น ดินร่วน ปนทรายปนหินนะครับ ชายชายเขานะครับดินหิน ระบายน้ำดีนะครับตรงนี้ชอบนะครับไม่ชอบน้ำขังนะครับ เห็นไหมสังเกตดินนะครับดินที่ปลูก นะจะเป็นดินหินนะครับดินหิน เป็นลักษณะดินหิน จะไม่ใช่ดินเหนียวนะครับเอาชอบระบายน้ำแล้วก็ไม่ชอบน้ำสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ขาดไม่ได้ นะครับ
ไก่ป่ามีเปล่า
อะไร เดี๋ยวพาเดินชม ชม ไร่สับปะรดสักหน่อยนะครับอันนี้ก็คือ นะฮะมันเหลืองโดนยานะครับโดนยาขยา ฉีดแรงไปหน่อย เป็นโรคเอ๋ออะไรครับพี่
ไปนี่ใช่เปล่า
นี่ครับเป็นโรคหลักๆก็เป็นโรคเหี่ยวเอ๋อ นะครับโรคเอ๋อในสับปะรด
เมื่อก่อนเนี่ยผมมียา ก็คือ เขาแนะนำฟิโปนิล
ลักษณะโรคเอ๋อ
เพื่อ
ยา ยายาตัวแรกเขาไดอะซินอนครับไดอะซินอน แล้วก็มาฟิโปนิล
นี่แหละครับเป็นโรคเอ๋อ
แล้วผมก็มาเปลี่ยนเป็นคอไพบวกอิมิดา
คือพาหะก็คือเพี้ยแป้ง
ที่พี่เทพว่า
แล้วก็มด นะครับก็เพราะฉะนั้นจะ
ติดมันมด เย็บแป้ง
ต้อง กำจัด ตัวพาหะก็คือมดกับเพี้ยแป้ง
ปีที่แล้วทั้งปีผมไม่ได้ขาย
นะครับ ใช้ยาเช่นไดอะซินอนนะครับ หรือฟิโปนิล
ปีนี้ เริ่มไป
หรือคอร์ไพริฟอสนะครับ
ที่สองพัน
เพื่อจะกำจัดมัน
มายังไงไม่รู้คือเถียงกันอยู่ ว่า
ชมนะฮะสุดลูกหูลูกตานะครับ ประมาณสองร้อยกว่าไร่เป็นแปลงแฟร์เทรดของเกษตรกรสามร้อยยอด ที่หนึ่งอันนั้นก็ MD2 เหรอ
ไหน
นะ
ฝั่งนี้ MD2
อันนั้นก็ MD2 สับปะรดกินสด
นี่ MD2
อ่านี่ก็ MD2
ใช่ใช่ ที่ผมบอกพี่มาร์กว่า ถ้ามาจากพ่อเลี้ยงในเยื่อมันจะไม่มีหนามพี่ เห็นไหม
เนี่ยนะ
อันไม่ไม่ อันนี้ก็ไม่มีหนามเห็นไหมแต่บางต้นก็มีหนามแต่มันขึ้นปากปลายเห็นไหม
เออ แต่ก็น้อยอาจจะน้อยเออมันไปไป
เพราะอันเนี้ยมันมันหลายปีแล้วแต่แต่ถ้าสายพันธุ์จริงๆอ่ะมันจะต้องไม่มีหนาม
อืม อืมอืม มันเริ่มกลายใช่ไหมพี่ใช่ไหมเนี่ย อืม
ปกติพี่รูดหนังมันเล่นนะเว้ยนี่
อืม
ลองดู
ดูดิ ชอบเลย นะ มันจะไม่มีหนามนะครับใบ สับปะรด MD2 ต่างจากสับปะรดทั่วไป
โอ้ถ้าใส่ปุ๋ยไปแล้ว สองเดือนสามเดือนก็ใส่แล้ว
เฮ้ยมันใส่ตั้งแต่หน่อมันรัดแล้วใส่รอบแรกยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะ
ไอ้ที่เราเห็นมันเป็นเวิ้งเหลืองๆไงพี่อันนั้นเขาเรียกว่าดินปลวก ไอ้เนี่ยถ้าบริษัทไหนสามารถที่มียาแล้วสามารถแก้ไขได้นะ หมายถึงว่าคือทำให้ปีถัดไปมันก็ไม่ออกเหลืองได้เนี่ยบริษัทนั้นรวย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีใครถาม
ผมทำมาสามปีแล้ว
ไม่ได้
ยังไม่ตอบโจทย์เลย ผมก็เลยจะ แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าอย่างเดียวพอ ก็เลยเดี๋ยว
ห้าปีเนี่ยเนาะ
เอาให้มันได้ลูกพอ อ่ะมาดู ผมว่าจะเอาแปลงนี้ เดี๋ยวแบ่งคนละครึ่ง
อืมอืม เข้าท่าเข้าท่า
นะครับเพราะแปลงนี้คือแปลงแปลงสุดท้ายที่เขาเพิ่งเริ่มปลูก
เห็นไหม
เพิ่งจะโยนปุ๋ยไป
นี่จะทำแปลงตัวอย่างเป็นสาธิต
เห็นไหมนี่
นะครับ
เลือกแปลงที่พี่หนึ่งพอดีคือมันยูนิฟอร์มมันใกล้เคียงกัน แล้วเวลาเราทำอะไรมันจะเห็นว่ามันเป็นยังไงแต่ที่ต้องดูว่าจะเทียบกันยังไง ตรงนี้เองถ้าเรามอง อาจจะต้องนับว่ากี่แถวเพื่อทำถ้ามองนะเอาเวิร์กนี้แหละแต่เปรียบเทียบกันเป็นแถวๆว่ากี่แถว เพราะอันนู้นมันไม่ยูนิฟอร์มมันมีเรื่องดินเรื่องอะไรมาเกี่ยวเนี่ยไหม
อันนี้มันเป็นดินไม่ค่อยดีไหมครับพี่หนุ่ม
เออมันตัดปัญหาประเด็นเรื่องเรื่องดินไปเลยอันเนี้ย
เอาอย่างนี้
ตอนนี้กำลังเลือกแปลงสาธิตกันอยู่นะครับ
ตรงเนี้ย ปลูก แบบ เอาสังเกตหาเมเมตอบพี่มังที่ว่าเนี่ย
ในการใช้ ยา
ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยต่างกันยังไง
ยาฆ่าหญ้า คงไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าวัชพืชไม่มีเพราะคุมไว้หมดแล้ว
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ก็จะเป็นในส่วนของ
ไม่ตอบให้นะ
ปุ๋ยเกล็ดฮอร์โมนนะครับ ชุดบำรุงแล้วก็
กับหนอ
ในส่วนของ ยากำจัดแมลงนะครับหรือกำจัดมดโรคเอ๋อ
เออ
นี่กำลังเลือกแปลงกันอยู่นะครับ
อันนี้คืออันนี้อันนี้เป็นหน่อครับ อันนั้นเป็นจุก จะเห็นว่าถ้าปลูกจากจุกอ่ะฐานมันจะใหญ่ตั้งแต่เริ่มต้น
ฝั่งนี้จุก
อ่าฝั่งนี้จุกฝั่งนี้คือหน่อ
ตอบผิดนิดเดียวเอง
อันนี้เกิด ปลูกจากจุกมัน ตรงหัวนะครับ นี่ ฝั่งนี้หน่อเนาะมันจะเรียวๆ ฝั่งนี้ปลูกจากหน่อนะครับ เห็นไหมต่างกันหน่อกับจุก ใช้ตรงไหนก็ได้ ออกหนึ่งลูกเหมือนเดิม อันนี้อะไร MD2 หรือธรรมดา
เอ็ม ดี ทู
แล้ว
ที่ตอนนี้ฝั่งนี้เป็น เอ็ม ดี ทู
แล้วเนี่ยที่เราจะฉีดเนี่ย
เอ็ม ดี ทู
อ๋อ MD2 ปัตตาเวียอยู่ทางไหนอะพี่
ปัตตาเวียอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ ปลูกเยอะเหมือนกันนี่
ฮะ
เยอะเหมือนกันนี่
อะไร
MD2 อ่ะ
มันมีหน่อแค่นี้
วันนี้ก็หลายไร่แล้วนี่ มองนี่ก็
เออน่าจะเพิ่งจะได้เจ็ดสิบมั้ง
สามสิบไร่ได้มั้ย เจ็ดสิบไร่เหรอ
อืม มันมีหน่อแค่นี้
MD2 เอ้ย ทั่วไปเขาเรียกอะไรวะพี่หอมสุวรรณเหรอ
หอมสุวรรณเหลืองสามยอด
ก็คือตัวเดียวกันนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
MD2 หอมสุวรรณเหลืองสามร้อยยอดอันเดียวกันนะครับ คนถึงคนกินโลกี่บาทพี่
ยี่สิบห้า
นี่ห้าบาท
อืม
แล้ววันนี้มีสักลูกไหม
อ่าบอกให้ปอกไว้ละ
อ๋อบอกให้ปอกกันแล้วนะ
ที่บ้านอืม
บ้านไหนบ้านเราเหรอ
เออ พี่เดินไปบอกให้ละ
บ้านไหนบ้านที่นี่หรือว่าที่นู่น
ที่บ้านเจ็ดแก้วอ่ะ
อ๋อ
มาแบ่งเอาเนี่ยเอานี่แหละแบ่งคนละครึ่งแต่ว่าเดี๋ยวจะเว้นไว้ว่าจะตรงไหนจะเว้นไม่ฉีด
พี่พี่จะฉีดอะไร
ชุดฉีดต้น
อ๋อชุดฉีดต้น
ที่จะทำเป็นสถานีที่จะดึงสมาชิกทั้งหมดมาดู ก็คือแปลงเนี้ยชุดฉีดต้น แปลงนั้นน่ะชุดคาคอและแปลงถัดไปชุดลูกของพี่นะ ก็เอาไปประกบทั้งสามแปลงนั่นแหละ
อ๋อ
เอาไปเปรียบเทียบดู แต่ตรงเนี้ยอันเนี้ยพี่จะแก้ อ่านี่มันเหลืองเพราะดิน พี่จะดูว่าตรงที่มันเหลืองนี่พี่ทำให้มันเขียวได้ไหม
ดินโพนเหรอเนี่ย ดินโพนเหรอ
มันเป็นดินแล้วก็มันเป็นแอ่งแอ่งเรื่องว่าทางน้ำมา เหลืองแต่จริงๆแค่
อ๋อ
อ่าอาจจะไม่เอาตรงนี้ เลือกเอาให้เลือกก่อนเลย แต่ดินปลวกนี่หมดหมดปุ๋ยอินทรีย์ไปเยอะเหมือนกันแต่ว่า ในปีแรกมันมันมันไม่ได้
เนี่ยดินปลวกนะนะไปซื้อดินใหม่มาถมไม่ได้บ่
ต้องเอาแมคโครขุดขุดออกไปวันสักหลายช่วง
ขุดออก มันเป็นเพราะอะไรมันธาตุอาหารมันหมด
ทั้งธาตุอาหารทั้งทั้งลักษณะตัวดินที่มันเป็นเหมือน
ใช่ไหม
อะไรด้วยอะ
เห็นไหมดินดินปลวกนะมันจะทำให้สับปะรดเหลืองๆ มันไม่ หลายๆคนไม่รู้นะ
ล็อกนี้นะครับพี่มาร์คก็คือน่าจะใช้ประมาณสองถัง
มันเกิดจากดินปลวก เมื่อก่อนเป็นโพน
แต่ว่าก็เดี๋ยวจะกำหนดไว้ว่าไอ้ตรงไหนที่จะไม่ฉีดอาจจะสัก
พอเป็นโพนแล้วเราปลูกมันจะไม่ขึ้นนะครับ
สักสี่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สักสี่
โอเคนะครับเดี๋ยว
จะเว้นไว้แล้วเปรียบเทียบดู
เดี๋ยวผมจะพาไปดู
นะครับ
ตอนปอกนะครับสับปะรด MD2 นะไปดูเนื้อไปดูความหวานของมัน
ครับรอบนี้
นะ อยู่
นะ นั่งกันสองวง นะทีแรกก็ไม่รู้นึกว่ามานั่งด้วยกัน ก็เลยเตรียม
ดัง
ดีเลยขับถ่าย
หวานไหม
หวานอมเปรี้ยว อร่อยอ่ะ มันไม่หวานแบบนั้นบางทีมันกินไม่ได้มันหวานเกิน
มันออกเปรี้ยวอ่ะพี่ มันไม่หวานฉ่ำอะนะ
ปกติชอบหวานฉ่ำอ่ะ
ผมชอบแบบฉ่ำ
นะ
ปัตตาเวียไหม
ปัตตาเวียก็ทำ ภูเก็ตก็ทำนะ ถ้าสุกๆจริงๆอ่ะ
อืม
ภูแลก็ฉ่ำ ถ้าสุกจริงๆ
แล้วพูแลมันก็จะออกเนื้อแบบเนี้ยพี่แต่ผมชอบแบบเนื้อแบบแบบฉ่ำๆอ่ะ ไม่ชอบแบบแห้งๆเพราะว่า มันกินมาตั้งแต่เด็กมั้งแบบนั้นอ่ะ มันออกหวานฉ่ำ
ง่ายดีมันหน้าเหมือนรุ่นพี่ที่คนหนึ่งรุ่นสี่สิบสี่ที่กับที่เล่าที่ไหนนะ <laughs> หน้าเหมือนมันเดะเลย ที่ว่ามองได้เอ้ยไม่ใช่ไอ้ไอ้ ไอ้เน่เหมือนเดะเลยไอ้เน่เหมือนเดะ
ไอ้เนี่ย